สวีดัสสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาดูรุ่นใหญ่กันสักนิดหนึ่งนะครับ เป็น hino 500นะครับ เป็น euro 3นะครับ รหัส body รถนะครับ FG1J นะครับ เป็น CNG นะครับNGV นะครับ NGV ขออภัยนะครับ ก็รถคันนี้ อาการหนักนะครับ อาการหนักนะครับ ด้วยอย่างที่ทราบกันดีว่า สายฮีโน่นั้นจะการระบายมีปัญหานะครับทำให้ระบบเดิมๆนะครับที่ ยังไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขนั้น ไม่คงทนนะครับทำให้คอมเพรสเซอร์นั้นเสียบ่อยเสียง่ายนะครับ อันนี้ก็เคสนี้ก็คอมเพรสเซอร์มีเสียงดังนะครับ ดังนองเลยเสียงดัง แล้วก็ได้ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยครับพบว่าระบบดำนะครับดำดำสนิทนะครับ ตอนนี้คือคอมยังเดินอยู่ แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งถ้าใช้ไปคือน็อกพังแน่นอนครับ แต่ว่าระบบดำก็คือ อาจจะต้องได้ยกระบบนะครับ เพราะว่า เสียงดังมากครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงคอมเพรสเซอร์กัน นี่ก็จะเป็นเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับ ได้ยินไหมครับ ดังมากนะครับ อันนี้ดัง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 มากนะครับ เสียงคอมนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับ หลวมนะครับ คอมเพรสเซอร์หลวมนะครับ ขึ้นไปที่ด้าน suction นะครับ 50 psi นะครับ ในขณะที่น้ำยาในระบบมันก็เริ่มที่จะน้อยแล้วด้วยครับ ด้าน high side ครับ อยู่ที่ 170 psi นะครับ 50 psi นะครับ ด้าน suction high side 170 psi นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็โดยเคสนี้ช่างยูจะทำการรื้อทั้งระบบนะครับ จะดูว่ามีชิ้นไหนที่จะใช้ได้บ้างหรือว่าแผงคอนเดนเซอร์เนี่ย ช่างยูจะไม่ใช้เนาะเนี่ย ความเย็นที่ทำได้ครับวันนี้อากาศดีมากนะครับอุณหภูมิภายนอก 29.2 องศาครับ หน้าช่องแอร์ครับ 23.3 องศาเซลเซียสครับ เดี๋ยวเราไปดู ความแรงลมกันสักนิดนึงครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ รถผ่านการใช้งานมานะครับ 314,739 กิโลเมตรครับแล้วลูกค้าก็เคยผ่านการเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์มานะครับ ก็ เคยทำมาเรื่อยอยู่ครับ แต่เคสนี้ก็ที่เข้ามาเพราะว่า ได้ไปเช็คมาหลายร้านนะครับ แล้วก็ช่างยูบอกว่ามีชุด kit ที่จะ ช่วยให้การระบายที่ดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่าเดิมนะเพราะว่า ของที่ช่างยูจะติดตั้งให้ใหม่คือจะเป็นชุด kit นะครับ คิดค้นขึ้นมาแก้ปัญหาที่ รุ่นนี้มีความร้อนสะสมในระบบสูงนะครับทำให้อายุการใช้งานของระบบแอร์นั้น สั้นนะครับผม โอเคครับ มาให้ดูความแรงลมนะครับ ความแรงลมนะครับก่อนแก้ไขครับ 14.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ปรับ thermo สุด พัดลม speed high ครับ AC on นะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับก็โดยแค่นี้อย่างที่แจ้งไปนะครับว่า จะทำการถอดรื้อนะครับทางระบบนะครับตรวจเช็คนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่างยูขอตัวทำงานครับวันนี้ก็ รถยาวเกินนะครับก็ขออนุญาตทำหลังร้านสักนิดนึงนะครับโอเคครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการถอดรื้อ แผงคอนเดนเซอร์ครับอันนี้ เป็นแผงคอนเดนเซอร์เดิมที่ผ่านการเปลี่ยนมาแล้วนะครับจะอยู่ ใต้ซุ้มล้อฝั่งคนนั่งนั่นเองนะครับนะนี่นะครับ รูนี่ก็กรีดมาเรียบร้อยนะครับรูระบาย เวลาลมดูดผ่านนะครับ โอเคครับผม ผมก็มาให้ดูแผงคอนเดนเซอร์ที่ช่างยูทำการถอดรื้อออกมาแล้วนะครับ ให้ดูโดยรวมนะครับ ก็จะมีจุดซึมทับแถวนี้นะครับเห็นไหมครับละอองน้ำมัน ให้ดูท่อครับท่อกลางครับ ท่อเล็กครับผม แบบเล็กนะครับดำนะครับดำ มาให้ดูครับ ตัวกรองของที่จะไซเออร์กรองนะครับดู เศษเหล็กนะครับเศษโลหะนะครับ ดูสีน้ำมันคอมครับดำอย่างกับน้ำมันเครื่องนะครับแต่อย่าปนไปด้วยเนื้อโลหะนะครับดูดีๆนะครับ เศษที่ เกิดจากการเสียดสีภายในคอมเพรสเซอร์นะครับนี่ครับดู นะครับอันนี้คือพวกนี้ คือเศษโลหะนะครับพวกนี้ไม่สามารถล้างออกได้ครับจะต้อง กรณีที่ระบบดำนะครับหรือว่าคอมเพรสเซอร์มีปัญหานะครับที่ดำอย่างนี้นะครับ แนะนำตีระบบ 100% นะครับเพราะว่าอย่าไปประหยัดนะครับเพราะว่าฟินเขาจะเล็กมากนะครับช่องเดินน้ำยาแอร์ภายในนี้นะฮะ จะเล็กเล็กมากๆนะครับ ดูครับดำมืดเลย ดำมากนะครับ ไปดูนะครับ ดำขนาดไหนนะครับเช็ดออกมายังมีเศษโลหะอยู่เลย โอเคครับอันนี้ก็รื้อทิ้งทั้งระบบครับ เหลือไว้แค่ ท่อน้ำยาแอร์เล็กกลางใหญ่นะครับที่ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับ ด้านนี้ก็พัดลม โอเคครับ น้ำมันคอมจาก แป๊บใหญ่เข้า expansion valve ภายในตู้แอร์นะครับ ดำนะครับ ถ้าท่อใหญ่ดำนี่คือจบเลยครับหนักมาก ครับผมอันนี้ก็เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์นะ ที่ช่างยูจะทำการถอดออกมานะครับ เนี่ยแค่หมุนยังดังเลยครับ แก๊ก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 เปิดนี่เสียงดังกราวเลยนะครับโอเคครับทำการถอดออกมาครับคอมเพรสเซอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้ดูนิดนึงครับโมเล่นะครับ คอนได้นะครับแล้วก็มีเสียงนะครับ นี่นะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนลูกปืนให้นะครับ ผมก็มาดูในทางการถอดรื้อตู้แอร์นะครับก็ช่างยูกำลังจะทำการถอดรื้อตู้แอร์นะครับให้ดูนิดนึงครับ เคสนี้ก็ลูกค้าแจ้งว่านะครับ เวลาเปิดไฟหรี่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานครับเพราะว่า คือรถผ่านการตัดต่อสายไฟมานะครับอันนี้ก็ไปต่อเข้า2เส้นนี้คือมาจากคอมเพรสเซอร์นะครับเห็นไหมครับ รอยต่อตัดมานะครับเนี่ย ช่างยูก็จะรื้อให้มันเข้าระบบเดิมนะครับว่าทำไมถึงตัดนะครับเดี๋ยวจะ test ระบบไฟอีกทีนึงครับหลังจากที่ทำการประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็จะรื้อกล่องมาดูครับว่าเขาจะถอดทำไมนะครับนะโอเคครับแล้วก็ตัดต่อสายทำไมนะครับก็มาให้ดูนะครับในจุดที่เขาตัดนะครับปลั๊ก สายที่เข้าคอมเพรสเซอร์นะครับตัดทางนู้นนะครับแล้วก็ต่อ จ้ำออกมานี่นะครับ2เส้นแล้วก็ในนี้ก็จะมี รีเลย์นะครับที่ต่อมานะครับ นี่ลูกค้าแจ้งว่าเปิดไฟหรี่หรือว่าเปิดไฟขับกลางคืนนี่คือจะไม่มีแอร์เลยนะครับก็คือประมาณนั้นนะครับคือต้องปิดไฟหรี่ครับคอมเพรสเซอร์ถึงจะทำงาน พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บตัดการทำงานนะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยรถเคย หรือสายไฟมาเรียบร้อยครับแปลงมานะครับ นี่ครับ โอเคครับก็ ประมาณนี้เดี๋ยวจะมาค่อยไล่เก็บอีกทีนึงครับให้ดู ผมนี่ช่างยูก็ทำการ ถอดรื้อนะฮะตู้แอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ยกออกมาทั้งกล่องนะครับ ให้ดู สภาพเป็นอย่างนี้นะครับแตกหักมา น็อตคาไว้อยู่ตัวหนึ่งครับยังไม่ได้ถอดนะครับแต่มันคาไว้อยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้ใส่มานะเป็นของตัวเนี้ย ประมาณนี้ครับตู้นะครับ เปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับดู นี่นะครับ แต่เหมือนว่าเดี๋ยวเอามาให้ดูครับข้างนอกเนาะโอเคครับก็ติดตามชมครับผมขั้นตอนการรื้อก็ประมาณนี้ครับสบายๆครับรุ่นนี้ไม่ยากนะครับ ล้างถอดล้างตู้ก็ประมาณพันกลางๆเนาะถ้าสมมุติว่าใครอยากจะล้างนะครับ ก็ประมาณ 1,500 ครับจบงานครับรวมค่าแรงเติมน้ำยาน้ำมันคอมโบลิงครับประมาณนี้ครับหลังจากที่ถอดตู้แอร์ออกมาภายในก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ยกออกมาทั้งกล่องเลยครับไม่ต้องไปรื้อแยกชิ้นอะไรให้วุ่นวายนะครับบางคนเขาจะไม่ได้ยกออกมามันจะทำให้ งานประกอบมันจะไม่เรียบร้อยครับแล้วก็ที่สำคัญเลยน้ำมันจะหยดลงตรงพื้นนะครับเพราะว่าจุดนั้นมันจะเป็นพอเราไปง้างแบบไม่ได้ยก เปลือกตู้ออกมาทั้งชิ้นนะมันจะทำให้ไอ้นี่นะครับเดี๋ยวช่างยูจะไปให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับระบบไฟเดี๋ยวเก็บให้นะครับ แล้วก็การรื้อก็ประมาณนี้เลยโอเคครับผม ก็มาให้ดูเปลือกตู้แอร์นะครับที่ของเดิมนะครับก่อนทำการรื้อครับเก็บข้อมูลสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น มุมล่างนะครับมุมล่างนะเวลา น้ำลงเยอะๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงตั้งอย่างนี้นะครับ ถ้าแกะกาบไม่สนิทนะครับทำให้ คือถ้าเราไม่ยกออกมาทั้งเปลือกมันจะประมาณนี้นะครับมันจะมีรอยหยดน้ำเห็นไหมครับ หักมาแล้ว อันนี้คือเอาให้ดูครับช่างยูยังไม่ได้รื้อนะครับเนี่ย ก็คือมาสภาพนี้เนาะ นี่เลย ครับตู้เพิ่งเปลี่ยนมาน่าจะมีซึมเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ แตกหักมาเรียบร้อย ยังไม่ได้ขันก็หลุดนะครับ อันนี้ก็ ตู้แอร์นะครับให้ดู Expansion Valve ครับ ดำสนิทนะครับ นี่ก็เป็นตู้แอร์ครับ โอ้ยปรับ thermo ทำไมไม่สุดเลยเนี่ย แป๊บนึงนะครับเอาเสียบสายมาไม่สุด อ๋อ คนเดียวก็ดูจะขัดหูขัดตาหน่อยนะครับว่าจะต้องจับคนเดียวเนาะ ตู้นะครับเห็นไหมครับว่าเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าดูสีของวาล์วครับวาล์วแอร์ยังใหม่อยู่เลยครับ 9220เนี่ยเป็นวาล์วของน่าจะวีโก้นะครับอันนี้ของเขาจะต้องบางกว่านี้นะครับต้องใส่เป็นอัลติสนะครับอัลติสตัวแรกนะครับ06นะจะบางกว่า ถ้าตรงสเปคเขานะครับโอเคครับประมาณนี้ครับผม เพราะว่าถ้าเราไปใส่ตัวนี้มันจะทำให้ฝาปิดตัวนี้นะฮะปิดไม่ค่อยสนิทนะครับไม่ค่อยสนิทมันจะเงงนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวทำการล้างให้ใหม่ครับ ขั้นตอนการล้างทำความสะอาดท่อเดินยาแอร์นะครับด้วย น้ำยาสลายคราบไขมันนะครับเรียบร้อยครับผม
นะครับ ทำความสะอาดนะครับและ ลอกชั้นสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่ภายในท่อนะครับ
ล้าง blower ผมก็มาให้ดูเซตอะไรที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็โดยเคสนี้เสนอเป็นคอมเพรสเซอร์แท้ไปเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าลูกค้านะเลือกใช้เป็นอะไหล่เทียบนะครับ คุณภาพเท่านั้นนะครับนะพร้อมงานรับประกันให้นะครับเป็นยี่ห้อสเตลเนาะไปดูอะไหล่แต่ละรายการครับชิ้นส่วนท่อแอร์ล้างให้เรียบร้อยนะครับ เล็กกลาง ส่วนท่อใหญ่นั้น รั่วซึมนะครับเปลี่ยนทั้งเส้นนะครับ ล้าง สะอาดนะครับสะอาดแล้วนี่นะครับ นี่ก็ล้างให้เรียบร้อยครับ นี้ก็ dryer นะที่จะทำการติดตั้งให้ใหม่นะครับ เนื่องจาก ใส่เป็นแผงชุด kit นะครับ อันนี้ก็จะท่อทิศทางเดิมต้องปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะไม่ได้เยอะนะครับ ก็เปลี่ยน receiver dryer ครับหัว fitting ต่างๆ ที่ต้องใช้ในครั้งนี้นะครับ ก็มีกลาง 2 เล็ก 3 นะครับ แล้วก็กลาง 1 เล็ก 1 ครับ expansion valve เป็นอะไหล่แท้ Denso Coolgear นะครับโอเคครับ ก็ตู้แอร์เป็นยี่ห้อ custom นะครับ ไม่มีขายใน Shopee Lazada ครับ เปลี่ยน O-ring ครับ มีทั้ง R1 CA แล้วก็ R12 นะครับผม โอเคครับ ตามจุดที่ถอดเนาะ ก็คือทั้งหมดนั่นเอง เพราะว่ายกระบบนะครับ ก็ชุด kit นะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดเด่นในงานนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ชุด kit นะครับ มาพร้อมพัดลม บานเกล็ดนะครับ นี่หน้าหลังกันหินกันอะไรสบายนะครับนี่ นะครับ แผงจะมีขนาดหนามากนะครับ 26 มิลนะครับ ส่วนกว้างยาวเท่าไหร่ขอสงวนสิทธิ์ไว้หน่อยนะครับผมโอเคครับประมาณนี้นะครับ ส่วน คอมเพรสเซอร์ลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของสเตลนะครับผม เป็นที่ ช่างยูใช้แล้วไว้วางใจมากนะครับโอเค ก็สายแอร์ครับตรงรุ่นนะครับผมโอเคครับ เลยเนื่องจากของเดิมรั่วซึมครับเดี๋ยวทั้งหมดนี้นะฮะช่างยูจะทำการประกอบให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ ของเดิม ลืมท่อแอร์นะครับนี่ท่อแอร์ ลืมท่อแอร์เนาะ อันนี้เป็นท่อกลางแล้วก็อันนี้ท่อเล็กนะครับ เป็นเนื้องาน Bridgestone นะครับนี่ Bridgestone นะครับ โอเคครับ อ๋อไม่โฟกัสเลยอ่ะโอเค ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นอะไหล่เดิมนะครับนี่ รายการ โอเคครับ มาให้ดูแผงคอนเดนเซอร์เดิมนะครับความหนานะครับ ประมาณ1เซนนิดๆนะครับ1เซนนิดๆเนาะประมาณ 1.2 1.3 นะครับ มาให้ดู ที่ช่างยู จะติดตั้งให้ลูกค้านะครับ เหล็กหนามากครับนี่เหล็ก หนาเกือบเซนนะครับ ประมาณสัก 6-7 มิลนี่ ของใหม่ที่ช่างยูทำการติดให้ลูกค้าครับ ใหญ่บึกเลยครับนะ หนาระบาย อันนี้คือการใช้งานจะยาวนานคงทนนะครับ พัดลมนี้ก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเป็นเดนโซ่นะครับ นี่ พร้อมกับใบพัดลมครับอันนี้เขาจะมาทั้งชุดเลยนะครับไม่มีแยกนะครับผมโอเคครับ ผมก็มาดูคอมเพรสเซอร์นะครับที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับก็เป็นยี่ห้อสเตลนะครับ นี่นะครับ สวยๆไว้วางใจครับอันนี้ก็ ช่างยูจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ให้ลูกค้าเนาะโอเคครับ นี่นะครับ สภาพใหม่กิ๊บๆนะครับสวยๆนะใช้ดีนะครับยี่ห้อนี้แนะนำนะครับใครมองหา อะไหล่เทียบคุณภาพนะครับแนะนำเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมติดตั้งให้ลูกค้าครับ อันนี้ก็น้ำมันคอมที่ทำการตวงจะเท ใส่คอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับโอเคครับเป็น Denso Oil 8ครับ
ติดตั้งคอมเพรสเซอร์เรียบร้อยครับ
ผมช่างยูทำการใส่ตู้แอร์เข้าไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะใส่ expansion valve แล้วก็ฝาปิดเปลือกตู้นะครับ ใส่ expansion valve เรียบร้อยครับใส่ เปลือกฝาปิดตู้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับรอยแตกรอยอะไรก็ ทำการ เชื่อมให้นะครับ อันนี้แกะออกครับ ซีลให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมภายในจะไม่รั่วและโอเคครับ กรองน้ำตู้แอร์ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนของการประกอบตู้แอร์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะทยอยไล่ใส่ชิ้นส่วนคอนโซลครับผม เปลี่ยนท่อน้ำยาแอร์สายใหญ่ครับ ขวามือจะเป็นของเดิมที่รั่วซึมนะครับซ้ายมือจะเป็นของใหม่นะครับ นี่ก็เป็นเส้นสำเร็จรูปเลยครับโอเคครับตรงรุ่นครับ
ติดตั้งคอมเพรสเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย ใส่สายพานเรียบร้อยครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นขั้นตอนของการ ยึด แผงคอนเดนเซอร์นะครับอันนี้ก็เป็นโครงเหล็กนะครับ เขายึดเรียบร้อยนะครับเข้ากับ คัสซีนะครับแข็งแรงนะครับไม่มีโยกนะครับ ปึ๊กนะครับปึ๊กเลย ขึ้นโหนยังไม่นี่นะครับสบายสบายนะครับ โอเคครับ ครับผมนี่ช่างยูก็ทำการติดตั้งแผงคอนเดนเซอร์พัดลม ระบายแผงคอนเดนเซอร์เรียบร้อยนะครับนี่เลย ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมแข็งแรง ใช้ได้ยาวๆสบายใจนะครับทีนี้โอเคครับผม มุมถ่ายจากด้านหน้ารถก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะกินลมได้เต็มระบายได้ดีครับไม่ต้องมุดขึ้นไปอยู่บนซุ้มล้อนะครับเหมือนของเดิมครับ ของเดิมจะอยู่นู่นด้านบนนู่น แต่ของนี้ก็อย่างนี้ครับ สบายครับทีนี้การระบาย
ตั้งท่อน้ำยาแอร์สายใหญ่เรียบร้อยครับนี่นะครับ
ย้ำท่อน้ำยาแอร์สายเล็กเรียบร้อยครับ2เส้นนะครับเหลืออีกเส้นหนึ่งก็คือท่อน้ำยาแอร์สายกลางครับ ครับผมนี่ก็ย้ำท่อน้ำยาแอร์สายกลางครับ ที่จะไปใส่กับแผงคอนเดนเซอร์ใหม่ที่ทำการติดตั้งนะครับผม งานติดตั้งแผงคอนเดนเซอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสายก็ ต่อเรียบร้อยครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะวางไว้ด้านข้างนะครับมองเห็นได้ง่ายนะครับนี่ โอเคครับ ครับผมก็มาดูขั้นตอนของการ เติมน้ำยาแอร์นะครับโดยรถคันนี้เติมยาแอร์เป็นของ Iceberg 7 ดาวซูเปอร์คาร์ครับ ด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานครับ โดยคันนี้ก็ modify เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ใหม่ครับก็เติมน้ำยาไปที่700 กรัมนะครับผมโอเคครับ พอน้ำมันคอมเพรสเซอร์เติมเป็นของ Denso Oil 8ครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการ test ครับก็ แอร์ก็ค่าเกจเป็นที่น่าพอใจครับความเย็นนะครับ ปรับ speed 3ครับ 5.8 องศานะครับแอร์ตัดนะครับ thermo ปรับสุดนะครับผม high ค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับ นี่ครับ ด้าน suction ครับอยู่ที่ประมาณ28 29 psi นะครับส่วน high side ครับ อันนี้แอร์ตัดไวมากนะครับเนี่ย high side ครับ155 psi นะครับผมโอเคครับก็เย็นช่ำ นี่นะครับเย็นนะครับเย็น การวางแผงครับ ลมดูดแรงดีนะครับแรงดีมีตะข่ายป้องกันพวกเศษใบไม้นะครับที่จะเข้ามานะครับ หรือเม็ดหินที่มีขนาดใหญ่นะครับผม มาให้ดู พัดลมหยุดครับ พัดลมทำงานครับเรียบร้อยนะครับ
เช็ดทำความสะอาดภายในห้องโดยสารครับหลังจากที่ทำการประกอบตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ
ความแรงลมนะครับหลังแก้ไข 25.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับผมก็มารีวิวส่งงานนะครับสำหรับ hino 500 นะครับ นี่ครับ FG1J NGV นะครับ ความเย็นตอนนี้ครับ 5.2 องศาครับ อุณหภูมิในห้องโดยสาร อุณหภูมิภายนอก 31.8 องศาเซลเซียสครับ ก็ยังลงมานะครับ อันนี้ปรับพัดลม speed 3 thermo สุดนะครับ มาให้ดูค่าเกจครับว่าสวยๆกันเลย นี่ครับ คอมทำงานครับ suction ครับอยู่ที่ 25 PSI ครับ high side 150 นะครับ นิ่งนะครับ นิ่งนะครับ การระบายของพัดลมดีเยี่ยมนะครับ ก็เย็นฉ่ำนะครับนี่ เปลี่ยนท่อใหญ่ใหม่นะครับ แผงคอนเดนเซอร์ที่ทำการติดตั้งนะครับนี่รับลมได้ดีนะครับ มาให้ดูด้านหลังนะครับนี่ครับงานประกอบนะครับ เรียบร้อยครับผม งานติดตั้งแผงคอนเดนเซอร์นะครับ เป็นชุด kit นะครับ โอเค นี่ ตัดนะครับ ตัดไวมากนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลงไว้ที่ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ยูออโต้แอร์มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้ครับ โดยเคสนี้ก็ปรับปรุงแก้ไขระบบแอร์ที่การใช้งานไม่คงทนครับ ก็ทำการติดตั้งแผงคอนเดนเซอร์เป็นชุด kit ไปฝากร้านด้วยครับยูออโต้แอร์ มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้ครับ เบอร์โทร 0637420069 แล้วก็เคสนี้ครับลูกค้า แจ้งว่าเวลาเปิดแอร์แล้วขับกลางคืน เปิดไฟหน้า คือพอเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ปุ๊บเนี่ย คือ คอมเพรสเซอร์จะหยุดทำงานนะครับ จะต้อง ปิดไฟหรี่ถึงจะทำงานเนาะคอมเพรสเซอร์อันนี้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยครับก็ได้ทำการตรวจเช็คครับพบว่า เขาไปขโมยไฟของไฟหน้ามานะไปต่อลัดพ่วงครับทำให้การเวลาเปิดไฟหน้ามันดึงไฟฉุดไฟนะครับ ก็เลยคอมไม่ทำงานเนาะก็เลยทำการต่อเข้าระบบเดิมนะครับโอเคก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็แดดจัดเลยครับ จัดจ้านเลยครับ เช้าเช้าเลย นี่ครับ โอเคครับลงมาที่ 4.9 แล้วความเย็น หน้าช่องแอร์นะครับโอเคสวยๆเลย นิ่งเลยนะครับนิ่งเลย ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีต่อไป หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ใช้รถ hino 500 ไม่ว่าจะเป็นเมกามิกเตอร์นะครับ ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็คือแผงคอนเดนเซอร์เดิมนั้นระบายได้ไม่ค่อยดีครับ การใช้งานของคอมเพรสเซอร์ ไม่คงทนและยาวนานนะครับ พอเปลี่ยนนี่คือ high ต่ำคือเขาจะอยู่ได้นานอยู่ได้สบายเลยครับ คือคุมฝั่งนี้ให้ได้นะครับ คือระบบเดิมๆเขาเนี่ยมันจะขึ้นไป 200 กว่านะครับ ประมาณ 204 205 นะครับทำให้มีปัญหานะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ